ไฮไลท์วันนี้เนี่ยฮะรถ SUV 399,000 คันนี้เลย Honda CR-V 2.0 ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel รถบ้านมือเดียวของห้างป้ายแดงเนี่ยฮะเจ้าของมือเดียวซื้อเงินสดป้ายแดงมาค่ะ ใช้งานในกรุงเทพเนาะไมล์170,000 กิโลค่ะพี่ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาท เงินเดือน 17,000 18,000 บาท ซื้อคนเดียวจบได้เลย ไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากค่ะสำหรับคันนี้เนี่ยฮะนี่เลยเดิมๆโรงงานแน่นอนค่ะพี่จ๋าคัดมาสวยๆให้กับ FC ท่านได้ดูกันแล้วค่ะพี่คันนี้นะใครสนใจรีบเลยนะยอดจัดล้นๆเหลือๆเลยค่ะพี่ นะสวยๆอย่างนี้เลยภายในเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะ เบาะหนังทรงโซฟาสีดำนั่งสบายๆพวงมาลัย multifunction หน้าจอ cruise control นะฮะแอร์ออโต้พวกนี้มีให้จัดเต็มหมดเลยพี่สำหรับคันนี้ Honda CR-V 2.0 4 Wheel คันนี้ใครสนใจ ติดตามชมคลิปเต็มคลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC ช่องเอมมี่ทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่อัปเดตรถนะคะ SUV นะคะในบริษัทเพชรยนต์ คันนี้เลยนะคะเป็น Honda CR-V ค่ะ 2.0 4 Wheel นะคะปี 2013 จด 2014 สีบรอนซ์เงินค่ะ รถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดง คันนี้นะคะราคาเนี่ยไม่ถึง 400,000 บาทค่ะ ราคาตั้งขายนะคะ399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยออกรถ0บาทค่ะ สำหรับนะคะท่านไหนสนใจนะ ติดตามชมคลิปนี้เลยมีพารีวิวดูรอบคันค่ะพี่ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะเงินเดือน 17,000 บาทขึ้นไปค่ะ ซื้อคนเดียวจบได้เลยนะ ไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะพี่จ๋า คันนี้นะคะไฟคู่หน้าเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะสภาพไฟคู่หน้าสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ ไม่มีคราบเหลืองรอยหมองนะคะรอยสะเก็ดหินรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวนะคะ ตัวกระจังหน้าโครเมียมค่ะ ป้ายทะเบียน 3กไก่ต่อเต่า 4385 กรุงเทพมหานครนะคะพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าจากโรงงานค่ะพี่ คันนี้สีบรอนซ์เงินนะคะสีเดิมๆโรงงานเลยนะรับประกันเรื่องโครงสร้างค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก แน่นอน 100%สำหรับท่านไหนเนี่ยฮะชอบมาลองรถมาลองขับได้เลยค่ะ ที่เพชรยนต์ของเรานะคะมาหาเอมมี่ได้เลยค่ะพี่จ๋า คันนี้นะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 17 ค่ะนะคะเป็นแม็กอลลอยโรงงานนะคะพร้อมยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้นเลย ได้แม็กสภาพสวยๆยางใหม่ๆ อย่างนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะนะคะยางนี่เลยนะ ดอกยางเหลือเยอะๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ใช้งานยาวๆนะคะคันนี้เป็นยางปี 22 ค่ะ ซุ้มล้อด้านในนี่เลยนะคะรอยแต้มสีทางโรงงานค่ะ อยู่ครบทุกจุดนะคะไม่มีรอยรั่วนะคะรอยชนหนักตัวโครงสร้างด้านในนะคะรอยสนิมไม่มีเลยค่ะพี่จ๋านี่เลยนะ สภาพด้านในคือสวยงามมากๆค่ะพี่มาเลือกชมมาลองขับได้เลยนะคันนี้นะที่เพชรยนต์ค่ะ สำหรับตัวเหลี่ยมสังทางตัวรถนะคะไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยบุบนะคะตัวรถไม่มีการถอดทำสีแน่นอน 100% ค่ะคันนี้นะตัว Honda CR-V 2.0 รุ่น E ปี 2013.14 สีบรอนซ์เงิน กระจกมองข้างพับปรับเก็บระบบไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างสีบรอนซ์เงินนะสีเดียวกับทางตัวรถเลย ด้ามเปิดประตูเป็นโครเมียมค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันสำหรับด้านในนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับ 8 ทิศทางค่ะนะคะนี่เลยเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเป็นเบาะ VP โซฟานั่งสบายๆนุ่มๆอย่างนี้เลยค่ะพี่จ๋าเบาะหนังเดิมแท้โรงงานแน่นอนค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคันนี้น้องๆป้ายแดงเลย ขออนุญาตสตาร์ทให้กับ FC ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะเดิมๆโรงงานค่ะมีตัว multifunction จัดเต็มนะคะมาพร้อมกับตัว cruise control ค่ะนี่เลยนะคะพี่จ๋าสำหรับตัวนี้นะ Honda CR-V 2.0 ขับ 4 ค่ะ ปี 2013.14 คันนี้นะรอเจ้าของอยู่ คันนี้นะคะเลขไมล์ใช้งานไปเพียง 179,000 กิโลค่ะ 179,000 กิโลเท่านั้นไม่เดิมไม่แท้แน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋ารถคันนี้ 10 ปีเนาะ ตกวิ่งปีหนึ่งประมาณ 15,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ คันนี้นะติดตั้งตัวหน้าจอ Android มาให้เรียบร้อยค่ะ เชื่อมต่อฟังก์ชันทุกๆอย่างได้หมดเลยค่ะพี่จ๋าตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ นี่เลยค่ะพี่ที่จุดบุหรี่นะคะ ช่องนี่วางแก้วน้ำ3แก้วนะคะ เก็บสัมภาระได้พวกนี้เก็บได้หมดเลยเนาะ สวยๆเลยคันนี้นะคะ แล้วก็ ที่พักแขนนะคะ ด้านในก็จะมีตัว ที่เสียบ USB นะคะพวกนี้เก็บของสัมภาระจุกจิกได้หมดเลยค่ะพี่จ๋า สำหรับคันนี้นะใครสนใจอยากได้อยากโดนรีบเลยนะดูตัวโครงสร้างกันหน่อยค่ะพี่จ๋านี่เลยนะตัวโครงสร้าง ขอบประตูนะคะโครงสร้างขอบประตูพี่เห็นไหมฮะไม่มีร่องรอยสนิมเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมรอยถอดรอยแงะรอยแกะนะคะสภาพสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่รับประกันเรื่องโครงสร้างแน่นอนนะคะไม่มีการชนหนังตัวโครงสร้างด้านหลังแน่นอนค่ะพี่จ๋าสำหรับคันนี้นะอยากได้อยากโดนรีบเลยมาไวไปไวแน่นอนสำหรับคันนี้ Honda CR-V นะคะขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel ปี 2013.14 SUV ค่ะนะคะแบรนด์หลักป้ายแดงล้านกว่า นี่ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็เป็นเบาะโซฟาเหมือนกันเนาะนั่งสบายๆอย่างนี้เลยค่ะพี่พร้อมกับตัวแอร์หลังนะคะ เบาะภายในเป็นเบาะหนังสีดำเดิมๆโรงงานสภาพสวยๆอย่างนี้เลยค่ะนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะนี่เลยสภาพสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ เนาะรับประกันเรื่องโครงสร้างแน่นอนนะคะไม่มีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะสามารถเอาช่างนะคะผู้ชำนาญการหรือคนดูรถเป็นเนี่ยมาตรวจสอบได้เลยนะคะพี่ นี่น็อตฝากระโปรงท้ายเห็นไหมคะ นี่ค่ะ Honda CR-V นะคะ 399,000 ตัวนี้ออกห้างล้านกว่า มือสองเนี่ยเหลือถูกมากนะคะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก็พับเบาะได้หมดเลยเนาะพี่เนาะพับเบาะเรียบได้ทำแคมปิ้งเดินทางไกลๆต่างจังหวัดนะขนของเยอะๆพวกนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคันนี้ Honda CR-V ค่ะ 2.0 รุ่น E นะคะปี 2013-14 ไมล์ 170,000 รถบ้านมือเดียวเจ้าของเดียวเท่านั้นนะคะพี่จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้เงินเดือน 17,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากเลยเอกสารง่ายๆเลยค่ะพี่นะคะสำหรับตัวโครงสร้างด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังบอกเลยว่าเดิมๆแน่นอนค่ะอุบัติเหตุหนักชนหนักไม่มีแน่นอนค่ะพี่ตัวประตูเปิดได้360องศาเลยเปิดได้กว้างมากๆนะคะประตูด้านหลังเห็นไหมเอ่ย รอยน็อตรอยเม็ดอาร์คแต่ละจุดคือสวยเลยนะนี่ประตูเปิดได้ค่อนข้างกว้างเลยนะสำหรับรุ่นนี้ นะคะ อยากได้อยากโดนรีบเลยนะคะติดต่อหาเอมมี่ได้เลยเบอร์ด้านล่างใต้คลิปค่ะนะคะมีเบอร์โทรมีอะไรให้กับคุณลูกค้าซิลท่านได้ครบหมดเลยเนาะ สภาพคือสวยมากๆนะคะคันนี้นะรถมือเดียวค่ะใช้งานมือเดียวไม่มีการชนหนักเข้ามาแน่นอนค่ะพี่นะได้ยางดันลอปปี 22 ทั้ง 4 เส้นนะคะตัวแม็กนี่สภาพสวยเก็บงานให้ใหม่กิ๊บๆเลยค่ะตัวรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตะแคงข้างมาแน่นอนนะคะ สำหรับท่านไหนนะอยากได้อยากโดนรีบเลยค่ะพี่จ๋าตัว Honda CR-V คันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะเอมี่พามาอยู่ห้องเครื่องกันแล้วค่ะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC ขนาด 2,000 ซีซีเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะแรงม้าอยู่ที่ 155 ค่ะนะคะอัตราการเร่งค่อนข้างดีเลยขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะคันนี้นะเดินทางไกลต่างจังหวัดตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่จ๋าครอบครัวหลายท่านขนของสัมภาระขึ้นเหนือล่องใต้พวกนี้คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนพละกำลังถึง 155 แรงม้านะคะแล้วก็ตัว รถยนต์นะเป็นตัว 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อด้วยสภาพห้องเครื่องคือสวยงามแน่นอนค่ะอุบัติเหตุถึงตัวโครงสร้างด้านในไม่มีนะคะห้องเครื่องไม่เคยถูกการผ่าการแกะนะคะหัวน็อตแต่ละจุดคือสภาพสวยเดิมโรงงานหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรอยแต้มสีนะคะรอยแต้มสีรอยเม็ดอาร์คจากทางโรงงานนะคะแล้วก็พวกสีทางมะพร้าวพวกนี้พี่เห็นไหมคะนี่ ออกศูนย์ออกห้างหมดเลยนะของพวกนี้นะคะพี่จ๋านะได้รถเดิมแน่นอนตัวนี้นะคะน็อตฝากระโปรงค่ะ ไม่มีการถอดน็อตนะไม่มีการชนหนักเปลี่ยนฝาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนคานมาแน่นอนค่ะพี่รับประกันได้เลยนะของเหลวดูแลให้หมดค่ะพี่สำหรับคันนี้เนาะ นี่ค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่จ๋าตัวแผ่นกันความร้อนนะคะสติ๊กเกอร์ตามอก ข้อจากสติ๊กเกอร์จากทางโรงงานนะคะแล้วก็ตัวเลขตัวเครื่องเลขตัวถังพวกนี้มีให้ลูกค้าดูหมดเลยนะคะพี่จ๋าสติ๊กเกอร์พวกนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นรอยซีลเดิมๆโรงงานเลยค่ะคันนี้นะคะ ตัวคานหน้าค่ะนะคะคานหน้าพี่เห็นไหมนะคานหน้าน็อตเดิมๆเลยค่ะไม่มีการแกะการไขเลยนะนี่คานหน้าเดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่ไม่มีการ แกะการไขนะคะว่าแต่ละจุดพวกนี้นะเดิมๆโรงงานหมดเลยค่ะพี่จ๋า เห็นไหมฮะสำหรับคันนี้นะ 399,000 บาทค่ะพี่คุณได้ Honda CR-V คันนี้ของห้างป้ายแดงล้านฝ่าๆเลยนะ วันนี้มือสองเหลือ 399,000 คุ้มค่าแน่นอนค่ะพี่จ๋านะสนใจรีบเลยนะคะ สำหรับนะ FC ท่านไหนสนใจนะ ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วสนใจ Honda CR-V 2.0e นะคะ ปี 2013.14 คันนี้ตัว 4 Wheel ค่ะ ไมล์179,000 กิโลกับราคาตั้งขายพิเศษเลยคันนี้ 399,000 บาท ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนเพียงเดือนละ7ถึง 8,000 ต่อเดือนเท่านั้นนะคะรายได้ 17,000 18,000 ซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากเลยค่ะ คันนี้นะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามนะ จองก่อนได้ก่อนโทรก่อนได้ก่อนเลยนะ อยากมาลองรถมาลองขับ มายื่นเอกสารที่บริษัทก็มาได้เลยค่ะ เพชรยนต์ของเรานะคะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด Walk in เข้ามาหาเอมมี่ติดต่อเอมมี่โดยตรงได้เลยนะคะ บอกเลยว่าจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะประสบการณ์งานขายที่เพชรยนต์มากกว่า 4 ปี ปล่อยรถมาแล้วประมาณ 400-500 คันเลยพี่จ๋านะสนใจคันนี้รีบติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ 0967252736 นะคะ 0967252736 ค่ะ ด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ ID ไลน์อยู่นะคะพี่จ๋า add ไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลยนะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเอมมี่รีวิวอะไรให้ดู ติดตามชมได้เลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ